วัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูมือถือเก่าที่เป็นของเราเนาะ เป็นมือถือเครื่องแรกที่ซื้อนะคะ ก็คือรุ่นแรกอ่ะจะเป็น Sony Ericsson K750i ซึ่งรุ่นเนี้ยเปิดตัวปี 2005 ราคาเปิดตัวน่าจะประมาณ 17,000 something แต่ว่าเราอะซื้อมาในราคา 16,000 สักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือให้พี่รูดบัตรให้ แล้วเราก็ผ่อนพี่แบบ 0% 10 เดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจำราคาแน่นๆไม่ได้ แต่จำได้ว่าผ่อนแกเดือนละ 1,600 1,600 ทุกเดือน ซึ่งในกล่องอ่ะมันก็จะมีตัวโทรศัพท์ มีหูฟัง แต่หูฟังของเครื่องเนี้ยมันจะไม่ใช่แบบแจ็ค 3.5 นะ มันจะเป็นหูฟังแบบเนี้ย เป็นแบบหัวเดียวกับหัวชาร์จของ Sony Ericsson สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สมัยนั้นก็คือแบตจะแยกออกมาแบบนี้เนาะ อันนี้มันแบบจริงๆแบตมันก็เสื่อมแล้วแหละ มีแบตอยู่ในนี้นิดนึง เมื่อวานที่ไปเจอก็คือพยายามที่จะลองชาร์จละ มันชาร์จไม่เข้า คือมันเก่ามาก แต่ว่าตัวโทรศัพท์ก็คือสภาพดีนะ ดี รุ่นนี้ก็คือจะเป็นโมเดล K เนาะ จะเป็นตัวเรือธงของ Sony Ericsson ในสมัยนั้น แล้วก็จะเรียกว่าเป็นมือถือที่เน้นการถ่ายรูป เพราะดูอันนี้ให้ดูอันนี้ ก็คืออันนี้คือกล้องของเขา 2 ล้านเมกะพิกเซล เป็น auto focus ด้วยนะ วิธีเปิดกล้องเขาคือจะเป็นแบบนี้ มีแฟลช แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์ เหมือนแบบของ Sony ปกติก็คือกด 1 ทีจะเป็นการล็อกโฟกัส แล้วก็กดอีก 1 ทีจะเป็นการถ่ายรูปเนาะ ส่วน 2 ปุ่มนี้ก็คือเป็นการซูม ซูมได้ 4 เท่า ใช่ไหม เขาเขียนว่า digital zoom 4 เท่า เวลาใช้เสร็จก็ปิด อันนี้จะเป็นรูลำโพง แล้วก็จะมีสามารถเพิ่ม Memory Card ได้ Memory Stick ส่วนตัวของเราอันนี้มี Memory Stick 256 เมก ไม่ใช่ 256 กิกนะ 256 เมก แต่ว่ามีไฟล์อยู่ในนี้ แต่ตอนนี้ยังหาวิธีเอาไฟล์ออกไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์แปลง ต้องไปหาอุปกรณ์แปลง แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็จะเป็น Control ด้วย Joystick Control ด้วย Joystick เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูอีกรอบหนึ่งว่ามันสามารถเปิดได้ไหม ซึ่งซิมที่เราเอามาใส่อะมันเป็นซิมที่แบบซิมเก่าที่หมดอายุแล้วเนาะ แต่ว่าใส่หลอกไว้ เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะไม่ยอมให้เราเปิดเครื่อง นี่ให้ดูนี้ก่อน ที่ชาร์จก็อย่างที่บอกจะเป็นแบบนี้ แล้วก็หัวชาร์จจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งหูฟังก็จะเป็นหัวนี้เหมือนกัน ซึ่งเราทำหายไปแล้วไม่มีแล้ว อีกเครื่องหนึ่งจะเป็นเครื่องที่เราซื้อหลังจากรุ่นนี้ เครื่องนี้คือแบบรุ่นแรก K750i คือมันปุ่มมันเริ่มแบบกดแล้วมันไม่แบบ มันไม่ตอบสนองก็เลยซื้อ อันนี้เป็นเครื่องที่2 รุ่นนี้จะเป็น W705 จะเป็นรุ่น Walkman โดยรุ่นเนี้ยก็จะมีแบบเน้นฟังเพลง หูฟังเขาก็เหมือนกัน ก็คือจะเป็นหูฟังแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ 3.5 ด้วยอะ เพราะตอนแรกคิดว่าเป็นแจ็ค 3.5 ก็ไม่ใช่ ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกัน ก็คือโมเดลของ Sony Ericsson ก็คือเขาจะมีปุ่มชัตเตอร์กล้อง ซึ่งเป็นมาตั้งแต่สมัยแบบ Sony Ericsson จนปัจจุบัน Sony Xperia ก็ยังเป็นปุ่มชัตเตอร์แบบนี้อยู่เนาะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นฝาแบบเห็นรอยอันนี้ใช่ไหม คือความที่มันเป็นแบบมันจะเป็นหนืดๆอะ พอเก็บไปนานๆอะ มันก็จะเป็นแบบเหนียวๆ ใช่ ซึ่งอันเนี้ยจะถูกกว่ารุ่นนี้ อันนี้ความละเอียดกล้อง 3.2 ล้านเมกะพิกเซล แต่เครื่องนี้เราเปิดไม่ได้เลย จะเป็นลักษณะสไลด์ ในเครื่องก็จะมีแถมซองใส่มาให้ น่ารักมากแบบซองจิ๋วหลิวมาก แล้วคือให้ดูโทรศัพท์คือเล็กแบบเล็กมาก ไม่รู้จะเทียบกับอะไรเลยอะ เล็กแบบเล็กจิ๋วหลิวมาก แล้วก็มีหูฟัง มีซองใส่ แล้วก็แถม Starbucks การ์ด จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ ซื้อเพราะพี่โดม เนี่ย พี่โดมปกรณ์ลำเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เนี่ย อ่ะ อันนี้คือลองเปิดเครื่องดู คือมันเปิดได้เพราะมันมีประจุอยู่ในแบตหน่อยหนึ่ง หน่อยแบบหน่อยจริงๆ ซึ่ง ความดีงามของกล้องเดี๋ยวจะโชว์กล้องให้ดู อันนี้มันจะมีแบบ lock screen นะ แล้วก็มีแบบตัว background เป็นแบบนี้ มันจะมีแบบเหมือน เขาเรียกอะไร lock screen แบบโทรศัพท์ทั่วๆไปอะ แล้วก็วิธีเปิดกล้องก็คือเปิดอย่างนี้ใช่ไหม กล้องก็จะติด เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ กล้องจะติด แล้วก็มันไม่มีกล้องหน้า แต่เราสามารถเซลฟี่ได้ เห็นอันนี้ไหม เนี่ย เราก็มองภาพให้มันเอียงมาทางนี้นิดนึง เพราะว่ากล้องมันอยู่ทางนี้เนาะ ก็คือถ้าหน้าเราอยู่ในกรอบเนี้ย แล้วเราก็กดถ่ายโดยการใช้ปุ่มของเขาเนี่ย ปุ่มเนี้ย ปุ่มข้างเนี้ย เนี่ย เสียงมันเตือนแล้วว่าไม่มีแบต เนี่ย ก็กดถ่าย มันก็จะเห็นแบบ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูไฟล์ภาพว่ามันดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะแนบให้ดูทีหลัง เพราะว่าเรามีไฟล์ภาพที่เคยดึงเอามาใส่ external hard disk ไว้ เดี๋ยวให้ดูวิธีซูม มันก็จะซูมได้ประมาณหนึ่งนะ ซูม เนี่ย มันซูมได้ แต่ว่าบอกเลยว่าเล่นอะไรมากไม่ได้ เพราะว่า เมนู ก็คือเนี่ยวิธี control คือการ โยก เสียงอันนี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ แบบเสียงไม่ดีอะลำโพงนิดเดียวเห็นไหมลำโพงจิ๋วหลิวมาก แต่ก็คือถือว่าเป็นเครื่องที่แบบ เฮ้ยเรารักมากนะ อ่ะให้ดูสภาพ อันนี้เหมือนจะเป็นอินฟราเรดเอาไว้ส่งข้อมูลเห็นปะมันจะมีแบบแดงๆอ่ะเห็นปะ อ่ะดูแค่นี้ก่อน สำหรับรุ่นนี้ W705 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เน้น Walkman เนาะ อันเนี้ยเปิดไม่ติดเลยด้วยซ้ำเพราะว่าแบตอะเราทิ้งไว้ในมือถือแล้วมันก็เลยเสื่อม ตัววัสดุอะไม่ได้ดีเท่าตัว K705i มันก็จะมีแบบมีลอกมีอะไรอย่างเงี้ย คือวัสดุไม่ได้ดีเท่าราคามันก็ไม่ได้เท่ากันมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดอันนี้จะถูกกว่า ก็คือมีปุ่มกล้อง ปุ่มลัดเข้ากล้อง ปุ่มซูม ก็จะเป็นแบบรุ่นแบบสไลด์เนาะ สไลด์เปิดจอ แล้วก็มีปุ่มลัดเข้า Walkman เนี่ยกดแล้วมันก็จะแบบเล่นเพลง ส่วนสายชาร์จจะไม่ได้อยู่ตรงก้นเนาะ ก็อยู่ตรงนี้ วิธีเปิดฝาก็คือแบบเหมือนปลดล็อกตรงนี้ มี Sony Ericsson เขาจะมีแบบหูคล้องนะ ทุกรุ่นเลยอะแบบมีที่คล้องแบบตรงเนี้ยเล็กๆ แล้วก็จะมี ปลดล็อก แล้วก็เปิดอันนี้ออกเพื่อใส่แบตใส่เมม ใส่ซิม เนี่ย จริงๆน้องไม่ได้เก่านะ น้องแบบยังสภาพโอเค มีรอยกัดก็คือโดนลิงกัดแบบไปสวนสัตว์ แล้วลิงมันคว้ามือถือไปกัดเล่น น้องก็แบบ เนี่ยคือชาร์จไฟไม่เข้าพยายามชาร์จอยู่ แล้วก็จำไม่ได้ว่าในนี้มีอะไร แต่ว่าแบบคือน้องก็เล็กกระทัดรัดมาก ก็เป็นอีกมือถือหนึ่งที่เราชอบมาก ถ้าเราสามารถเปิดติด เราจะเอามารีวิวให้ดูเพิ่มอีก เนาะ อันนี้เป็นตัวกล่องมันเป็นแบบนี้
แล้วพวกนี้ก็คือเป็นรูปที่ถ่ายจากกล้อง Sony K750i เนาะก็คือมือถือตัวแรกที่เราให้ดู โดยเป็นรูปที่เราเซฟไว้ใน ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ดึงออกมาให้ดู พวกนี้จะเป็นระยะปกติที่เห็นนี่คือระยะปกติไม่ได้ระยะซูม อ่ะแต่ว่านี่แล้วรูปนี้ก็จะเป็นรูปที่เป็นระยะซูมภาพมันก็จะแตกๆเบลอๆหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นเลนส์ซูมแล้วก็สามารถถ่ายพาโนรามาได้ค่ะ